มาเล่นด้วยกันแป๊บหนึ่งนะ นะคนสวยนะ ขอเล่นด้วยกันหน่อยนะ คนสวย เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหมนะ ขอเล่นด้วยกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ
มารอบก่อนไม่ยอมให้เล่น มารอบนี้ยอมให้เล่นแล้วนะ น้องอัลปาก้าสีขาวสวยนะคะ น่ารักมากนะคะ ขนก็นุ่มนุ่มนะ นะ โอ้เวลาลูบๆแล้ว ลูบๆบริเวณนี้นะ น้องจะชอบมากเลยนะ อืม น่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆนะ น้องชอบด้วยนะ ชอบให้เกาคอด้วย แล้วก็ขี้อ้อนด้วยนะ ขนนุ่มนุ่มนะ น่ารักจริงๆเลยนะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะ นะ ยอมให้ฟาร์มเล่นอย่างโดยดีเลยนะคะ ไม่ขัดขืนขี้อ้อนด้วยนะ มีความสุขมากๆเลยนะ กับน้องอัลปาก้าจ้านะ น้องจ๋าอย่าเพิ่งไปนะ เล่นด้วยกันก่อนนะจ้า อืม น่ารักจริงๆนะ ขี้อ้อนด้วยนะ น่ารักมากเลยนะ วันนี้ยอมให้เล่นแล้วนะ มารอบก่อนไม่ยอมให้เล่น แต่มารอบนี้น้องยอมเล่นด้วยแล้วนะคะ น้องอัลปาก้าน่ารักนะคะ สีขาวๆตัวนี้นะคะ น่ารักมากจริงๆเลยนะ ยิ่งเล่นนานก็ยิ่งอยากอยู่ด้วยกันนะ มีความสุขมากๆเลยนะ กับน้องอัลปาก้านะคะ วันนี้นะคะ นะ น้องก็มีความสุขใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนกับ นะ เหมือนกับพี่ใช่ไหม ไม่อยากเรียกตัวเองว่าป้าเลยนะ <laughs> น่ารักอ่ะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะ แต่เป็นน้องอัลปาก้าตัวจริงนะจ๊ะ นะ ไม่ใช่ตุ๊กตาจ้านะ น้องอัลปาก้านะ น่ารักมากเลยนะ ชอบให้คนเกาที่คอด้วยนะ ค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ น่ารักไม่แพ้กันเลยนะ ขี้อ้อนพอๆกันเลยนะคะ เล่นได้แป๊บเดียวก็ไปซะแล้ว